อื่นไปเลยลูกเอาไหมใครไม่ปรบมือนะครูขอให้สอบตกนะสอบตกเดี๋ยวแม่ตีนะลูกเอาไหมพร้อมกันเสียงดังๆปรบมือด้วยอ่ะสามสี่กาบ
กาบกาบกาบ
เยี่ยมมากเอ้าเป็ดอาบ
น้ำฝักบัว
เอ้าเอา
สบู่ถูตัว
ฝักบัวสบายใจ
จัง
เด้อนาง
นางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
กาบ
กาบกาบ
กาบอ่ะ มีเพลงก็ต้องมีท่า ใช่ไหมเป็ดเป็นไงลูกมีมีกี่ขาลูก
สอง
สองขาขาเป็ด ปีกเป็ด ปากเป็ด ก้นเป็ด เป็ดมันต้องสายก้นดิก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 อ้าวร้องสามสี่กาบ
กาบกาบ เป็ดอาบน้ำฝักบัว เอาสบู่ถูตัว
น้ำฝักบัว
สบายใจจัง เด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อ
อ่าเป็นไหมคะอ้าวทั้งหมด อ้าวยืนลูกยืนเราจะได้มาสนุกด้วยกันมายืน เอาขาเป็ดมา ขาเป็ดมาอ่า ปีกเป็ด ก้นเป็ด อ่า ระวังหลังด้วย อ่าก้นเป็ด ปากเป็ด หัวจะถูกเก้าอี้ เป็ดพร้อมสามสี่ กาบกาบ
กาบ
อ้าว อาบน้ำฝักบัวเกยหน้าเอาสบู่
ถูตัว
อาบน้ำฝักบัวสบายใจจังโอ้เด้อนาง
เด้อเด้อ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อกาบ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 อีกครั้งอ้าวกาบกาบ
กาบ
เป็ดอาบ
น้ำฝักบัว เอาสบู่ถูตัว
อาบน้ำฝักบัว
สบายใจจัง
เด้
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
กาบกาบกาบ
กาบเอาปรบมือหน่อยโอ้โหสุดยอดมากครับเอาเชิญนั่งเชิญนั่ง เก่งมากเด็ก